ดีค่ะ วันนี้ปองก็จะมาหมกเห็ดนะคะ หมกเห็ดอ่ะ หนังไก่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ล้างแล้วแล้วไม่ได้ล้างให้ดูนะคะ มันนาน Aujourd'hui อ่า je cuisine mushroom อ่า chicken นะคะ Aujourd'hui je vais cuisiner comment cuisiner champignons pieds de mouton นะคะ ภาษาฝรั่งเศสเห็ดอันนี้เอิ้นว่า pieds de mouton ส่วนในภาษาไทยเอิ้นว่าเห็ดหนังไก่ว่าซั่นเด้ แปลง่ายๆก็คือเห็ดตีนหมูนั่นเองนะคะ ทุกคน มันได้มันหน่อยๆปองก็เลยสิเอามาหมกนะคะ C'est la recette comment on fait cuisiner champignons thaï pieds de mouton นี่ล้างแล้วแล้ว ก็จะมีเห็ดผึ้งอันนี้ปนมานิดหน่อยนะคะ ก็เริ่มกันเลยนะคะ ใส่ผงนัวนิดหน่อยนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ แล้วก็ น้ำปลานะคะ น้ำปลาร้า ซอส ใส่น้ำปลาแดกขาดไม่ได้สิ่งสำคัญ ใส่น้ำเค็ม ปองก็จะใส่ข้าวคั่วเซซาดูรินะคะ สูตรปองก็เป็นสูตรมั่วๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้เฮ็ดสูตรเป๊ะๆนะคะ ข้าวคั่วค่ะ อีดูริเซไร ใส่ข้าวคั่วหน่อยนึงนะคะ ใส่ใบมะกรูดเฟยหรือซีทงเน่นนะคะ ใส่โหลด เฮ็ดตามมีตามเกิดนะคะโอ้ย หอมข้าวคั่ว แล้วก็ จะใส่ต้นหอมนะคะ หรือว่าซิบูเรตนะคะ มีแค่นี้นะคะ ก็ต้องใส่แค่นี้ หอมหอมหอม แล้วก็ใบแมงลักหรือว่าผักอีตูนะคะ มีมีออยเดียว แล้วว่าแค่นี้ก็หอมแล้วนะคะ แล้วก็เมลองนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ หมกเห็ดหนังไก่ว่าซั่นเด้ ได้น้อยๆหนึ่งหมู่ว่านี่ไปย่างค่ะ เห็ดยังไม่ได้ออกนะคะ น่าจะรออีกสักพักหนึ่งคนเดียว นัวสิคะ แล้วก็ใส่เนี่ยค่ะ บักพริกหรือว่าลูกโดดลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันโดด หมกเห็ดง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปห่อกันนะคะ ห่อใส่ใบตองนะคะ ห่อใส่ใบตองพะนะ ห่อใส่ฟิล์มนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีใบตองเนาะ ได้หมกหน่อยนึงพอดีค่ะ เอาเหี่ยออกเบิด โอ๊ย จะเป็นเห็ดบวกคือเนาะ ใส่ฟอยล์หรือว่าอลูมิเนียมนะคะ ขนาดยังไม่สุกยังหอมขนาดนี้เลย หอมน้ำปลาร้านะคะ มันมีใบตอง ขออนุญาตใช้มือเขี่ยนะคะ คุณเป็นเสียดายเนาะ จิงกระจิงกระ สมมุติว่าเป็นหมกนะคะ นี่แล้วขึ้นแล้ว สมมุติว่าเป็นหมกนะคะ อาจจะไม่งาม ควรจะห่อสักสองชั้น ที่จริงห่อสั้นเดียวก็ได้หรอกว่า นี่เห็นไหม ห่อไม่ต้องมีไม้กงไม้กัด แต่ว่าอาจจะไม่หอมเท่า นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำไปนึ่งนะคะ หลังจากน้ำเดือดดีแล้วนะคะ ก็จะเอามานึ่งนะคะ ในหมกน้อยแล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีนะคะ นี่ค่ะหมกเห็ดของเรา เรียบร้อยแล้วนะคะ หมกเห็ดหนังไก่นะคะ น่ากินไหมคะทุกคน หอมหอมหอมผักอีตูหอมอันนี้มากเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปกินให้ดูนะคะ